ขออวยชัยให้พร แก่ญาติโยม ผู้โน้มเหนี่ยวหน่วงจิตใจในการปฏิบัติธรรม จึงจะขอเชิญอันพระธรรม เอาธรรมมาให้ในขั้นอัฏฐะ ในการในในด้านอัฏฐะนี่รู้สึกว่าจะยาก กว่าให้พยัญชนะ แต่การที่พูดนั้นเป็นพยัญชนะ แต่ผู้ปฏิบัตินั่น จับความรู้สึกนั่นแหละเป็นอัตถธรรม เป็นธรรมที่เกิดขึ้นจากผู้ได้ ดวงตาเห็นธรรม อาการปฏิบัตินั้น ให้เราทำความสังเกต ไว้ในใจ ในการสัมมินชิเตปสาลิเต สัมปทานการีโหติ ความเป็นผู้ทำสัมปชัญญะ ในการคู่อวัยวะคือแขนของเราเนี่ยอวัยวะก็คือแขนเข้ามา แล้วก็เหยียดอวัยวะอวัยวะคือแขนออกไป เราเวลาที่เราจะยกมือนั้นเราทำความรู้สึก ไว้ที่สี่หรือห้านิ้วมือตั้งแต่ข้อมือขึ้นไป เราพลิกมือขึ้นตรงๆไอ้เข่าก็ไหลให้ตรงกัน และทำความสังเกตไว้ในใจของเรา มนสิการไว้ในใจ มนสิการข่าวความรู้สึกไว้ทุ่มเทไว้ที่มือของเราทั้งหมด แล้วก็พยายามยกมือขึ้นเป็นระยะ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  จับความรู้สึกเท่านั้นวิปัสสนา ทีนี้เราจับความรู้สึก เราพึงสังเกตที่ความรู้สึกของเราด้วย ระยะหนึ่งเรามีความรู้สึกเพียงไรแค่ไหนเราสังเกตด้วย ความสังเกตที่เรากำลังนึกคิดอะไรอยู่ เวลาเราคิดเวลาเรายกมือเนี่ยมันตัดความนึกคิดได้เป็นอันที่ว่า เราได้อารมณ์ปัจจุบันแล้ว คือปัจจุบันมันได้แก่ความรู้สึกน่ะ รู้สึกอยู่ที่ฐานกาย กายนี้ได้จะกำหนดกายวิญญาณก็ได้ หรือกำหนดที่กายทวารก็ได้ รู้จักความเป็นใหญ่ของอินทรีย์กายินก็ได้ ในความรู้สึกของกายนั้น ในกาย ก็มีขันธ์ห้า มีรูปขันธ์เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์ นี่ปริยัติบอกว่าอัฏฐะคือขันธ์ห้าที่เกิดขึ้น ที่เมื่อเรายกมือระยับเป็นระยะระยะระยะ นี่แหละขันธ์ห้าที่พูดเนี่ยที่เห็นวูบหนึ่งวูบหนึ่งวูบหนึ่งขณะหนึ่งระยะหนึ่งระยะหนึ่งเป็นระยะระยะขึ้นไปจนตึง พอตึงดีก็ลงเป็นระยะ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 กระดิกนิ้วมือให้เป็นจังหวะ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 มันมี จนจะถึงเข่า แล้วเราก็ขึ้นไปอีกก็เป็นระยะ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  พอตึงงอไม่เข้าก็หยุดอีกแหละแล้วยกไปอย่างนี้ทำความรู้สึกมนสิการไว้ในความรู้สึกอันนี้เป็นระยะระยะระยะ เมื่อยกมากๆเข้าแล้วจับมีความรู้สึกมันเหมือนกับมีเหน็บมันเหมือนกับมีลมฉีดออกที่ปลายนิ้วมือที่มือกระดิกระยะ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  ไอการระยะที่เรากระดิกนิ้วมือนั่นน่ะมันมีพอดีจังหวะเวลาเราหยุดเราต้องการจับสัมปชานโน แต่สัมปชานโนความรู้อย่างหนึ่งนะ รู้สึกอย่างหนึ่ง วิปัสสนามันตัวอารมณ์ตัวความรู้สึก ความรู้สึกเป็นระยะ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 เมื่อจับมือนี้ได้แล้วนะแล้วก็เปลี่ยนมือซ้ายใหม่ อาการที่เราเปลี่ยนมือซ้ายใหม่ก็ยกระยะอย่างเดียวกันอีกละมันจะมีความรู้สึกเหมือนกัน เมื่อมีความรู้สึกเหมือนกันทั้งสองมือนี่ได้เหมือนกันแล้ว และทุกส่วนจะเหมือนกันกับทั้งสองมือเอามือนี่เป็นหลัก มันยกมือเหมือนกับมันมีลมฉีดออกไป แล้วก็มีความรู้สึกวูบไปเหมือนกับมันมีเงาอยู่ที่มือเรานั่นแหละ นั่นได้แก่วิญญาณนะ ได้แก่กายวิญญาณของเรา ปริยัติบอกว่ากายวิญญาณ พอยกมือไประยะระยะระยะเอเห็นยกชำนาญแล้ว ทีนี้เราหัดไหว้ แต่ยกมือก็ระยะระยะระยะพอตึง แล้วก็เคลื่อนมือมาเป็นระยะระยะระยะยะมาประนม แล้วก็ยกมือนี่อีกเอความรู้สึกก็ตามเรื่อยตามตามเห็นกายในกาย เห็นกายในกายนั้นหมายความว่าเห็นความรู้สึกอยู่เป็นระยะระยะไม่ใช่มีตัวตนเป็นปรมัตถธรรม ทีนี้ประนมมือแล้วเราก็ก้ม ก้มคอลงก็กำหนดที่ชายทอยเราจะมีความรู้สึกที่ชายทอย นะ แล้วก็เงยขึ้นมีความรู้สึกที่ชายทอยหยุดก็ดับไป ทีนี้เราลองจะลองเหลียวซ้ายดูแล้วกำหนดข้างขวาพอหยุด ก็ดับไป เหลียวซ้าย กำหนดข้างขวามีความรู้สึกก็ดับไป เพราะเราเอาความรู้สึกจากมือนี่มีลักษณะอันเดียวกัน ทีนี้เมื่อเราจับความรู้สึกได้ เราโอนกายไปก็มีความรู้สึกเอียงกายก็ก็มีความรู้สึกเวลาเราโยกนี่นะโยนตัวไปโยนมาก็มีความรู้สึก เรายึดความรู้สึกอันนี้ได้ ให้เราสังเกตว่าเราตัดอารมณ์ได้แล้ว ตัดอารมณ์อดีตอนาคตได้ ต้องสังเกตตรงนี้นะ ทีนี้เราตัดอารมณ์อดีตอนาคตได้ชั่วขณะจิต แล้วอารมณ์อดีตอนาคตมาเกิดมาใหม่แทรกเข้ามาอีกเหมือนกับเรายังไม่ได้อารมณ์อะไรเลยแต่ว่าเราได้อารมณ์ไปขณะหนึ่งแล้ว พอได้อารมณ์ไปขณะหนึ่ง ก็คิดไปอีกดับไปอีกขณะนี้เรียกว่าปล้ำต่อสู้ต่ออารมณ์กิเลส อตีตังสยานญาณในเรื่องอดีตมันจะเกิดขึ้นเราไม่เอา เรามีปัจจุบันยกมือไปต่อไปอีก เอามือนี่ให้ชำนาญทีเดียวกระดิกนิ้วมือ อตีตังสยานญาณในอดีต ที่ผ่านมาแล้ว อนาคตังสยานญาณจะเกิดนึกวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนานานี่เป็นญาณเหมือนกัน ปัจจุบันนังญาณญาณในปัจจุบันมีความรู้สึกเออแปลกดี ตัดความวุ่นวายได้ เราพึงทำความสังเกต ไว้ในใจของตัวเอง เมื่อเราทำความสังเกตทำความรู้สึกมาก นี่เป็นฐานกายทั้งหมดการคู่เหยียดเคลื่อนไหวของกายทุกส่วนในร่างกายเอินเอียง เราโยกตัวนี่ก็มีความรู้สึกมันวูบวาบวูบวาบวูบวาบอยู่ภายในกายของเรา และมันจะเป็นเงา แต่แค่ว่าไอ้ร่างกายข้างนอกเราเนี่ยมันมันก็ศพ มันก็เป็นซากศพแล้วก็มีความรู้สึกอยู่ในซากศพอันนั้น นี่อาชัตตปหิทธาวาทั้งภายในภายนอกมองเห็นถึงกัน เมื่อมีความรู้สึกจนชำนาญแล้ว รู้สึกยกมือเนี่ยมันจะแน่นในหน้าอกของเรา นะอึดอัด แล้วก็ตึงประสาทที่ตึงเครียดจะยกมือจากความรู้สึกได้มากนะเข้าแล้วก็ ประสาทจะตึงเครียด แต่ไม่เป็นไร ทีนี้จะเกิดความจู้จี้จุกจิกรำคาญ ทุกอย่างจะเกิดขึ้นแหละ เพราะว่าถ้ากระเทือนถึงภายในคือจิต เพราะจิตมันอยู่ภายในเนี่ยเพราะกิเลสมันอยู่ในใจเนี่ยภวังค์เป็นที่รักษาสัญญามาเก็บอารมณ์อดีตอนาคตไว้ ทีนี้ก็ จะยกมือต่อไปอีก จะยกมากเข้ามาเข้า เราจะเห็นความรู้สึกที่มือ และมีความรู้สึกถึงในหน้าอกเราด้วยที่หน้าอกเราจำไว้ด้วยว่าตรงที่ใจเต้น ที่เราเดินเหนื่อยก็ใจเต้น ตกใจก็ใจเต้น ความรักเกิดขึ้นก็ใจเต้น ความโกรธเกิดขึ้นก็ใจเต้นเราดูที่มโนสัมผัส แต่ทางโลกเรียกว่าใจเต้นแต่ทางธรรมะเรียกว่าเข้าถึงฐานจิต พอจับที่เต้นได้เรียกว่าเข้าถึงฐานจิตเตจิตตา ทีนี้พอจับที่เต้นเราก็สังเกตที่เต้นนั่นแหละมันผัสสะ ทีนี้ที่เต้นมันเป็นโมทพนะ ปุ๊บขณะหนึ่งแต่ว่าจิตนั้นมันรอดไปแล้ว แต่เราจับที่เต้นปุ๊บนั่นแหละปุ๊บนั่นแหละปุ๊บจับไปจับมาจับไปจับมา แล้วก็ดูแล้วรู้สึกเจ็บ เพราะทุกข์นี่ ชาติปิสุขาชราปิสุขามรณะปิสุขังนี่พวกนี้มันเป็นทุกข์ทีนี้พระพุทธเจ้าให้อย่างดูที่ทุกข์นั่นแหละ มันจะละสมุทัยสัตว์ได้ ก็เอาทุกข์ก็ไปละสมุทัย คือตัวตัณหา คือความกำหนัดนั่นเอง เมื่ออย่างดูทุกข์ กำหนดแต่ขณะหนึ่งขณะหนึ่ง เห็นที่จิตเต้นดูมากเข้ามากเข้ามากเข้า หน้าอกเราเนี่ยร้อนอย่างไฟเนี่ย เพราะว่าเอาไฟต่อไฟเนี่ยไฟราคะคิไฟโทสะคิไฟโมหะคิ แล้วอาญาณปัญญาเข้าไปดับไอ้ไฟนี่มันต้องลุกให้เราดับ เราจึงมีไฟดับ ถ้าไฟไม่ลุกขึ้นมาเราก็ไม่มีปัญญาที่จะดับไฟไปหาดับไฟไม่ได้ ไฟโมหะมันจะเกิดขึ้นนึกคิดต่างๆอดีตอนาคต ไฟราคะในอดีตญาณตีตังสญาณจะเกิดขึ้น ไฟโทสะจะเกิดขึ้น เกิดทำให้เราไม่สบายความจู้จี้จุกจิกรำคาญใจหงุดหงิดบางทีก็นึกถึงความรักบ้างนึกถึงความโกรธบ้าง ทีนี้เราก็คุมไว้ดูที่มโนสัมผัส แล้วเจ็บ เจ็บแผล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 บแล้วอึดอัดตึงประสาท ทีนี้ผู้ปฏิบัติ ชอบสงบจิตจะสงบหายไปบ้าง อย่าไปเอาความหายนึกนึกให้จิตผัสสะไว้มันช้า ทีนี้จิตสงบดิ่งนิ่งเฉยว่างโอ้โหสบายอย่างนี้หรือนิพพานเนี่ย ไม่ใช่ทาง หรือจิตดิ่งนิ่งเฉยใสเป็นเพชรนิลจินดาใต้จิตเราหรือมีรูปคนรูปตัวเราอยู่ใต้จิตก็ไม่เอา เป็นตออยู่อย่างนั้นละไม่เอายกจิตขึ้นลึกๆขึ้นมาโดยที่ผัสสะอย่างเดียว ทีนี้จิตพอสงบนิ่งเฉยมองเห็นโอภาสแสงสว่าง มองไปดูถึงกรุงเทพที่บ้านที่ช่องมองเห็นหมด เหมือนดูหนังสีธรรมชาติทีเดียว เราไม่เอา ยกจิตขึ้นมาที่เต้นต๊บต๊บต๊บนี่อีก ทีนี้มีภาพล่อมีภาพคนมาบ้างภาพเราบ้างภาพผู้หญิงบ้างภาพผู้ชายบ้าง เป็นภาพพระพุทธเจ้าบ้าง เราไม่เอา เราจับความรู้สึกไว้ภาพมันจะหายไปหมด ดูต่อไป ดูให้ติดต่อกันทุกขณะทุกขณะเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมงแล้วตัวเราเนี่ยเหมือนสะบัดร้อนสะบัดหนาวมันก็เป็นไข้จะเป็นไข้จับสั่นอย่างนั้นนะหนาวหนาวร้อนร้อน นั่นเนี่ยแสดงว่าเราได้อารมณ์แล้วนะ เผาผลาญกิเลส แล้วก็ดูต่อไป มาดูต่อไปก็มาแล้วมันจะแปะแปะออกคล้ายๆว่ามันทะลุแปะออกข้างหลังทางสองข้างเนี่ยอยู่ที่ท้ายสะบักสองข้างเนี่ย เราเทียบสมองวิทยาศาสตร์ได้ เขาคำดูหน้าอกตรงนี้เป็นต๊บหนึ่งเพราะมโนสัมผัสมันสัมผัสสองข้าง แต่ก็มากำหนดทางนี้อีกมันขึ้นทางนี้อีกนี่กำหนดทีนี้ แล้วเขามาดูข้างหลังอีก กดสองข้างอีก นี่เขาตรวจทางมโนทวารมันจะเดินสะดวกไหม เพราะวิปัสสนานี่มันทันกับวิทยาศาสตร์นะ ทีนี้ก็ไปถามหมอหมอจะรับความจริงกับเรา ทีนี้จะทะลุข้างหลังสองข้าง ถ้าจิตก็เดินปกติเนี่ยคนสบายถ้าคนไม่สบายมันเดินไม่ปกติหรอก ถ้ามันขัดแถบไหนนี่หมอจะรู้แล้วจะเป็นโรคปอดจะเป็นโรคมะเร็งอยู่แถบไหนด้านไหน เขาจะรู้ได้แล้วว่าทางนี้ไม่สะดวกเป็นโรคอะไรแถบไหนหมอจะรู้ได้ นี่ความเข้าใจของการปฏิบัติของพระอาจารย์นะ สำรวจตัวเองอยู่ จะมีโรคอะไรก็พอจะสำรวจได้ นี่เราก็ดูต่อไปแต่ที่ดับเนี่ยมันหวบทุกขณะนะดับอยู่ที่จิตนี่ ผัสสะนี่ ดูต่อไปต่อมายังไม่ชัดอะไร ต่อมาแล้วก็เห็น เห็นผัสสะสองข้างบางทีก็สองข้างบางทีก็ข้างเดียว ถ้าหัตถยะคือเนื้อหัวใจมันอยู่ข้างซ้ายนี่ พระพุทธเจ้าจึงไม่ให้นอนตะแคงซ้ายไง เรานอนตะแคงทับซ้ายเดี๋ยวก็ได้แต่มันอึดอัดต้องหัวใจไปทับหัวใจ ถ้านอนตะแคงข้างขวาต้องหัวใจมันอยู่ด้านซ้าย ทีนี้มันพันจะด้านซ้ายแถบหนึ่ง แล้วมันพุ่งมาสะบัดเส้นข้างขวานี่อีกแถบหนึ่งและทะลุข้างหลัง เพราะกายเรามีสองเสียง ทีนี้เราสังเกตต่อไปอีก จะตึงถอยๆขึ้นมาปวดมึนจะถอย พอผัสสะข้างหลังเราก็ดูขึ้นมาตามถอยๆมาเป็นลำแล้วก็ดูผัสสะ ที่มโนเนี่ยยึดไว้ แล้วจะกระทุ้งเฮือกไปเฮือกไปเฮือกไปทะลุหลังมาติดที่ถอยและจะเข้าอยู่ในมันสมองนี่ ทีนี้เราจะตึงศีรษะข้างมันสมองตึงศีรษะตึงหมดสมองขนลุกขนพองหนาวหนาวร้อนร้อน อาการมันจะเป็นไข้อย่างนั้นนะ แต่ข้าวทานได้ ก็ดูต่อไปอีก ดูเรื่อยๆไปบางครั้งก็เห็นผัสสะสองข้างสองแถบดูไปตกไปขณะหนึ่งทีนี้มาเราสังเกตต่อไป จิตที่มันเป็นคลื่นเป็นดวง เป็นบาตีตภวังภวังคชรณะภวังคุปัจเฉทะปัญจวาราวชนะปัญจวิญญาณสุปฏิชนะสันติรณะโวตปนะ ขณะหนึ่งของจิต และโวตปนะที่ตุ๊บตุ๊บตุ๊บน่ะทางโลกเขาเรียกประเทศปัจจร ทีนี้ตามตามแข้งตามขาแล้วมันตุ๊บหมดละ แต่ไม่ใช่หรอกมันเป็นโวฏฐัพพนะ ตัวที่เก็บเรื่องราวเชียว ประทับกลาตรงนั้นประจิตประจักษ์ดังนั้นต่อไปเราจะเห็นว่าจิตจิตนี่มันเป็นผัสสะแล้วโวฏฐัพพนะมันดับทีหลังสองแถบมันเป็นคลื่น แล้วดูต่อไปแล้วก็ถึงที่สมอง ทีแรกถ้าอาจารย์ปฏิบัตินึกว่ามันออกทางกระหมับเห็นที่กระหมับเต้นเหมือนกัน สำรวจไปดูในสมองหมด กวาดหมด ในสมองเนี่ยวูบวาบวูบวาบวูบวาบนอนสมองรู้หมดออกทางไหน ออกทางหูออกทางหูมันมีโสตะเอามันมาเส้นหนึ่ง ออกออกทางนี้โสตะมาเส้นหนึ่ง ออกจากจักขุออกมันมารับแต่รูป ทางมโนวิญญาณออกทางไหน ดูต่อไปอีก แต่เราดูพลังที่มโนสัมผัสนี่แหละไม่ต้องยึดอะไรความรู้สึกจะยืนก็ได้ เดินเดินก็เดินถึง ดูต่อไปออกแล้วดูครับมันจะมาทะลุผัสสะที่ตรงหน้านี้พอดีหน้าผากพอดีแล้วมโนมันจะออกทางก็เรียกว่ารูตามันมีพูดถึงคำหยาบก็เรียกว่าหีตาน่ะมันมีรูอยู่ มีรูอยู่นิดหนึ่ง กระทบที่หน้าผากครับแล้วมันจะออกทางรูตาน่ะเพราะคนตายนี่มโนวิญญาณจะออกทางหัวตาตาจึงเหลือก ตานี่มันกรอบรับทางมโนวิญญาณถ้าเราจะนึกไปทางไหนตามจะกรอบไปตามทางมโนวิญญาณ เราจะเย็นที่ลูกตายกยกถึงพร้อมกันกับมโนสัมผัส เมื่อเมื่อเข้าใจแล้ว เมื่อเข้าใจก็สังเกตดูต่อไปอีก ดูให้ชัดเจนต่อไป ให้ชัดเจนต่อไป ดูความรู้สึก ให้สังเกตความรู้สึกต่อไป เอดูความรู้สึกต่อไปมันผัสสะสองแถบเพราะกายนี่มีสองเสียง เพราะกายเรานี่มีสองเสียง แล้วผู้ปฏิบัติสังเกตไปด้วยนะพูดนี่นะ ต้องต้องสนใจในการเคารพในการฟังธรรมนะ เวลาสังเกตต่อไป สังเกตต่อไป เอแปลกดีแล้วก็ดูผัสสะสองข้างผัสสะแถบนี้ แล้วก็รู้ข้างหลังมันโลยานออกนี่เออนี่ใช้ได้นะ เราต้องเห็นเอง ต้องเห็นเองทุกคนจะเหมือนกันทั้งหมดเพราะเป็นทางเส้นเดียวกัน และดูต่อไป ดูต่อไปก็ทุกข์อยู่พักหนึ่งพอมโนวิญญาณออกทวารคือโผล่ไปแล้วมีการทุกข์เบาลงไปแล้วโปร่งร่างกายโปร่ง ทีนี้ก็เห็นความเกิดดับเกิดดับทีนี้เคลื่อนกายก็มีความรู้สึกถึงจิต กระพริบตาก็มีความรู้สึกถึงจิต อ้าปากเคี้ยวขากรรไกรก็รู้สึกที่ขากรรไกรแต่ถึงจิต ความรู้สึกถึงกันหมด ให้เราเห็นเองเนี่ยสันทิฏฐิโกบรรลุแล้วเห็นเอง เห็นอย่างที่พูดนี่แหละ เขาสอนมานานแล้ว ที่เราจะสำรวจอีก รู้จักความเป็นใหญ่ของอินทรีย์อีก ไอ้ความรู้สึกมันวิ่งถึงกันทุกประสาททุกส่วนในร่างกายของเรา แต่มันเป็นหน้าที่ของตาวิ่งไปทางหนึ่ง หูวิ่งไปทางหนึ่งจมูกวิ่งไปทางหนึ่งลิ้นเรานี่มีสองครอง แล้วดูที่ลิ้นอีกขึ้นทางไหนเราจะสังเกตว่าอ๋อมารับรสอยู่ที่ลิ้นลิ้นนี่มีสองครอง แล้วก็ดูอีกทีนางวาปณิตังวาเมื่อเรามีความกำหนัดเกิดขึ้นความย้อมใจในเวลาที่มันเกิดเราสังเกตดูมันมีสองข้างอีกตรงกันมันผ่าส่วนกึ่งกลางกันไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายมีส่วนกลาง วิถีจิตมันจะวิ่งไปรวมกันที่ธรรมชาติมันจะมีพลังขึ้น เมื่อมีมีพจิตพลังขึ้นวุบหนึ่งมันก็ขึ้นมาทีหนึ่งวุบหนึ่งขึ้นทีวุบหนึ่งขึ้นทีมันจะอัดรูป ทีนางวาคือรูปเลยเนี่ยมันจะไม่ดับมันจะส่งเสบียงมันเรื่อย ที่ธรรมชาติของเราอ่ะทั้งผู้หญิงผู้ชายเรามี เนี่ยพวกกำหนดถอนความกำหนัดดูที่จิตเราทันทีทีเดียว ดูที่จิตกำลังมันจะถึง ให้ดูชัดเจนถึงที่จิตอย่างเดียว แล้วความกำหนัดมันจะลดลงไปเพราะเราก็คอยกำหนดมันไว้ เราจะต่อสู้กับอุปสรรคอย่างนี้ ทีนี้จิตมันตรึกวิตกวิจารในสิ่งที่ผัสสะมาแล้ว ในเพศต่อเพศ มันจะเกิดวิจิกิจฉาความลังเลขึ้นในเพศต่อเพศบ้าง จะเป็นที่ตั้งของรากเหง้าของอกุศลเกิดขึ้นเราพยายามดูให้ชัดให้ทำจิตดวงที่หนึ่ง และดูผัสสะสองแถบ แล้วก็ดูต่อไปอีก ให้มันถึงมโนสัมผัสและมโนวิญญาณให้ถึงกันทุกระยะทุกระยะทุกระยะทุกขณะของจิต ทีนี้ก็ดูไปทุกส่วน แล้วลักษณะของการยืนเวลายืนการยืนเวลายืน เราสังเกตดูที่ใต้ฝ่าเท้ามันก็ยวบก็ยวบยวบแล้วก็ถึงที่จิตเหมือนกัน นี่ในขณะยืน เวลายืนเรากอดอก ก็มีถึงกันกันกันที่จิตนั่น สังเกตดูได้ถึงกันที่จิต แล้วกำหนดที่เท้าถึงจิตขณะที่เราจะได้พระโสดาบันบุคคลเนี่ยมันดับที่จิตเนี่ยแต่มันดับที่เท้าเนี่ยถึงจิตก็มีที่ก็ได้พระโสดาบันนะ นั่งอยู่นั่งอยู่ที่ตูดนั่งที่สบายกับพื้นแต่ว่ามันดับถึงจิตไม่ได้โสดาบันในการนั่งก็มีนะ ทีนี้ก็เมื่อเราดูแต่ว่าเราจะทิ้งการดูจิต เวลากอดอกดูจิตนานๆให้ติดต่อกันจิตจะพยายามมันตุ๊บขณะหนึ่งเขาจ้องมันอีกจะต้มขณะเขาจ้องอยู่นั่นแหละ ตุ๊บขณะหนึ่งขณะ จนกระทั่งเราเห็นทุกดวงทุกขณะของจิตมันจะเกิดความว่างจากอารมณ์อดีตอนาคตขึ้นมา ทีนี้เราก็ประคองอารมณ์ให้ติดต่อกันไป รอมรรคจิตผลกจิตนั้นนี่มันเป็นญายะปฏิปันโนแล้ว สามีจิปฏิปันโนสมควรอบรมบ่มอินทรีย์แก่กล้าแล้วยะติทางคือใครก็ตามเถอะ จัตตาริปุริสยุคาจะข้ามโคตรภูยานตรงนี้เป็นพระโสดาบัน โสดาปฏิมักจะประหารลงไปเองไอ้นี่บอกกันไม่ได้ทีเดียวถ้าใครประสบการณ์มันแปลกใจการที่เราเห็นดับมาตั้งแต่ต้นแปลกกัน แรงติดกันต่างกัน นะ ตัวสยดสยอง ใจมันคนดึงหัวใจออกจากร่างเราไป นี่เรียกว่ามรรคจิตถึงจิตเกิดแล้ว แล้วร่างกายเราจะเบาสืบต่อไป ทีนี้เราดูต่อไปอีก ดูภาคเพียรติดต่อกัน เราก็ให้ติดต่อกันเมื่อติดต่อกันแล้วทีนี้ยอบารมีอีกอีกอย่างหนึ่ง ถ้าในอดีตชาติเราเคยทำมา เราก็สามารถที่จะบรรลุพระโสดาบันตามระดับขึ้นไปนี่ตามแบบท่านกล่าว ถ้าเรามีถึงก็สกทาคามีอนาคามีอรหัตมรรคขาด ได้ในชาตินี้ท่านกล่าวไว้ในมหาสติปัฏฐานสูตรทีเดียว เจ็ดวันเท่านั้น ข้อสำคัญให้ติดต่อกัน เราไม่ต้องเก่งจนเกินไปใช้ปัญญา ใช้ปัญญาจับความรู้สึกจะเคลื่อนจะไหวไปไหนมันจับความรู้สึกได้ทั้งหมดแหละเวลาเราง่วงเราทำนั้นมันมีเงาก็เหมือนกับว่า จะพูดตามส่วนก็ไม่มีเงาเหมือนผีมันซากศพมันมีความรู้สึกอยู่ภายในเท่านั้นมันเป็นเงาอยู่อย่างเนี้ย เนี่ยมันเป็นด้านนามธรรม เราจึงมองพวกเทวดาคนอื่นที่เทวดามาฟังเราเนี่ย แล้วพวกภูตผีปีศาจมานั่งฟังเนี่ยเราจึงไม่เห็นแต่เราเห็นภูตผีปีศาจที่ตัวเราเองเนี่ยเหมือนกับพวกผีปีศาจเหมือนกันเราทำท่าไหนมันก็ทำท่านั้นน่ะแต่ว่ากายเราที่มองไม่เห็นมันเป็นด้านนามธรรม มีวูบหนึ่งเหมือนกับความรู้สึกนี่ว่าทุกเกิดขึ้นเท่านั้นทุกตั้งอยู่ทุกดับไป อุปาทะเกิดขึ้นถีติตั้งอยู่ภังคะดับไปเอดูความเกิดดับทุกขณะทุกขณะรู้ตัวทั่วพร้อมมีแต่การเกิดดับแต่เราต้องดูฐานนะ สติปัฏฐานสี่ฐานะเป็นที่ตั้ง สมาสมาธิตั้งใจตั้งใจยกมือก็ตั้งอยู่ที่นี่ ทีนี้เวลาเราเดินจงกรม เวลาเดินจงกรม ยกเท้าขึ้นมันว่าหายไป แล้วเวลาเสือกกำหนดที่ห้านิ้วเท้าน่ะ เสือกเสียวขณะหนึ่ง เสียวขณะหนึ่งเดินจงกรมก็ถึงได้อีกล่ะอัจฉริยหิทธารมนาธรรมา การที่เสือกเท้าไปเป็นภายนอกก็เตือนถึงจิตอีกเอ สังเกตดูเวลาเราเดินเผลอมากจะให้ประคองให้ถึงจิตด้วย ทีนี้ประคองถึงจิตเสือกเท้าไปถึงจิตทุกขณะกระทั่งกระทบ พอถึงจิตขณะหนึ่งขณะหนึ่งแล้วดูต่อไปอีก เสือกเท้าไปเห็นมโนสัมผัสด้วยมโนวิญญาณด้วยเพราะญาณในอินทรีย์มันแก่กล้าเขาจะมองเห็นเองไม่ใหม่กำหนดเห็นแต่ที่เท้าเท่านั้นแหละ เมื่อญาณสูงมีสติปัญญาเมื่อเสือกเท้าไปจะกำหนด ที่จิตที่มโนเนี่ย แล้วก็ออกทางมโนวิญญาณเห็นชัดเจน พอเสือกไปทีหนึ่ง ลึดที่จิตที่มโนเนี่ย ทีนี้จิตมันเป็นโดกระด้างโดอุปาทานกิเลสตัณหามันเป็นสะดุดใจมันเป็นฝ้าบังอยู่ที่จิตเรา ให้พยายามดูให้ทุกดวงเลยตั้งแต่อตีตภวังค์ เมื่อดวงนี้ดับไปขึ้นใหม่มาอีกตัวอีกมีสติคุมยังให้ติดต่อ กันถึงจะเกิดความว่างจากอารมณ์อดีตอนาคต แต่นี่นิสัยอุปนิสัยนิสัญโยชน์ ส่วนละเอียดจะขึ้นมานะ มันละเอียดลงไปอีกถ้าเราไม่ตามความละเอียดของสภาวะเนี่ยไอ้กิเลสมันจะซ้อนหลังเข้ามาอีกให้เรานึกไปอีกนึกสิ่งที่ดีที่ชั่วอะไรก็แต่เราต้องพยายามให้เห็น คำว่าเห็นนี่ต้องเห็นที่ผัสสะ คือ มันผัสสะกระทบกันอยู่ด้านในเรียกว่ามโนสัมผัส สชาเวทนาคือความรู้สึกในจิต พอผัสสะเกิดขึ้น ราคะเกิดขึ้นขณะหนึ่งเอาดับไป ผัสสะอีกทีหนึ่งโทสะเกิดขึ้นเอาอย่างรู้ดับไป ผัสสะอีกทีหนึ่งโมหะเกิดขึ้นเอาดับไปแล้วจะดูเหมือนลูกตุ้มนาฬิกาผัสสะสองข้างและหน่วงดูถึงมโนวิญญาณทีนี้ดูมโนสัมผัสเป็นทุกข์จัดละติดต่อกับทุกข์เราดูมโนวิญญาณ ดูที่ความเย็นวีดวีดวีดเย็นวาบเย็นวาบเห็นปะทะที่ตรงนี้หน้าผากแล้วก็ออกทางทางนี้ทางนี้ออกนี้ทีนี้เบาแต่ดูมโนวิญญาณแต่หากว่านึกคิดมากแต่เรามาดูมโนวิญญาณแล้วการนึกคิดจะไม่มี ให้สังเกตและพยายามทำให้ติดต่อ กันนี้ทุกกิริยาบถเคลื่อนไปอะไรเนี่ยทีนี้เราพูดก็กำหนดที่วาจาก็มีไหวอยู่ที่วาจาเท่านั้นนะ มีความรู้สึกที่ไม่เห็นลูกคางแล้วหรอกแต่เห็นว่าความไหวไปไหวมาลิ้นตลบไปตลบมา แล้วผู้ปฏิบัติต้องสนใจ ทีนี้อะไรเกิดขึ้นมาเวลาเราเดินจงกรม แล้วกอดอกก็ได้ เราไขว้หน้าก็ได้ หรือเหยียดมือตรงๆก็ได้แต่วิธีเดินจงกรมสำคัญที่สุดมีเคล็ดลับ คืออย่าแบะเท้า อย่าเอาเท้าลงธรรมดา ตลบปลายเท้าก็หากัน ตีต้นออกนิดๆแล้วยกเท้าไปเสมอตรงส่วงเท้านิดอนุวาบไปแล้วก็เสือกเท้าเวลาเสือกเท้าเนี่ยเสือกให้ตรงทาง เสือกไปตรงๆเสือกไปตรงขณะหนึ่งขณะหนึ่ง เสือกไปกระทบปุ๊บดับ ถึงกันกับจิตทุกครั้งเวลากระทบปุ๊บเนี่ยมันกระทานขึ้นที่หน้าอกเลยนะ ทบปุ๊บเนี่ยกระทานที่หน้าอกปุ๊บ ทุกทีไป เวลายกจะว่าเหมือนจะมีอะไรดูดที่เท้าเราเลยว่า แล้วก็เสือกไปมีความรู้สึกอีกกระทบปุ๊บ
ต้องการให้มีความรู้สึกตามพุทธวจนะที่เรียกว่าอาตาปีสัมปชาโน